สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
วันนี้วันพุธอีกเช่นเคยนะครับพบกับรายการคลินิกไทยจีนวันนี้เราสองคนไทยครับ
วันพุธ วันนี้เป็นเป็น
คมสันทินกรณอยุธยาครับ
กฤษดาวุฒิวรวิทย์ครับผม
กับผมวันนี้เรามาคุยกันเรื่องการแพทย์แผนไทยวันนี้ต่อตอน
แทนไทย ต่อจากอาทิตย์ที่แล้ว
ต่อจากสัปดาห์ที่แล้ว
ใช่ครับอาจารย์
สัปดาห์ที่แล้วชื่อตอนเขาให้ไว้ว่าเสมหะเสมหังระบบน้ำในร่างกาย
เสมหะ เสมหะ อืมครับ
วันนี้ก็เสมหะเสมหังระบบเนี่ยน้ำในร่างกายเหมือนเดิมตอนที่สอง
ตอนที่สอง ครับผม
ในสัปดาห์ที่แล้วเราทิ้งท้ายไว้ในเรื่องของปัสสาวะ
เรา เรื่อง สี สีของปัสสาวะ
อ่ะคราวนี้ทวนใหม่นะมันผ่านมาตั้งสัปดาห์หนึ่งเนาะ
ครับ อืมครับผมอาจารย์
นะเอาใหม่เลยแล้วกันว่า ปัสสาวะของคนเราต่อไปนี้ถ้าเผื่อปัสสาวะเมื่อใดก็ตาม
ครับ
ให้ดู
สี
สีครับ
ดูสี
จงอย่าภูมิใจว่าวันนี้
สีใส
สีใส
ครับผม
สีใสนั่นแหละครับตัวดี
โอ้ใช่ครับ
อ่าเพราะโดยปกติแล้วปัสสาวะต้องเป็นสี
สีเหลืองใสครับ
สีเหลืองออกใสกลิ่นต้องเป็นไงครับไม่ฉุนมาก
ใช่ครับ กลิ่นไม่ฉุนครับ ไม่มีกลิ่น มีกลิ่นบ้างเล็กน้อยในกรณีที่แล้วแต่มื้อ
เราดูได้หลายอย่างนะหนึ่งดูที่สีมันนะ
ใช่
สองดูที่ความร้อน
ดู
ของน้ำปัสสาวะ
ปัสสาวะที่ออกมา
เราจะรู้ได้ยังไงคนที่มีความร้อนคนที่เป็นไข้อยู่หรือตอนนั้นไม่ได้เป็นไข้ก็ตามแต่ความร้อนภายในร่างกายสูงเนี่ย
ใช่ครับ จะเป็นการขับออกอะครับอาจารย์
ปัสสาวะเดินถึงไหนนะ
ครับ
มันรู้เลยอ่ะ
อืม รู้เลยครับ
เพราะว่าความร้อนมันจะแผ่ออกมา แล้วบางคนนะพอปัสสาวะออกมาเสร็จนะ
ครับ
ไอร้อนลงลงที่โถปัสสาวะหรือลงที่โถชักโครกเนี่ยนะ
ครับ
ไอร้อนมันขึ้นเลย
โอ้ต้องสังเกตนะครับท่านผู้ชม
อ่ะแล้วปัสสาวะช่วงที่ความร้อนมันสูงๆเนี่ย
ครับ
สีมันจะออกเหลืองเข้ม
เหลืองเข้ม
<coughs> สีมันจะออกเหลืองเข้ม
ครับ
ถ้าเหลืองเข้มเมื่อไหร่แสดงว่าความร้อนภายในร่างกายสูง
สูงมากนะครับ
หรือไม่ก็ตับพัง ถ้าตับพังนอกจากเหลืองเข้มจะดูที่สีปัสสาวะแล้วยังดูที่
ดูที่ สีผิว
ดูที่สีผิวสีตาสีหน้าว่ามันเหลืองไหม
ครับผม
เหลืองแบบไม่ข้างตัวเองนะคะเอาเหลืองแบบจริงๆ
อ๋อครับ
เหลืองบอกว่าฉันผิวขาวเหลืองหรือเหลืองบอกว่าฉันดำเหลืองนี่ไม่ได้
ต้องต้องอย่าให้คนที่อยู่ใกล้บ้านอยู่ด้วยกันดูเพราะว่ามันจะคุ้นเคยได้
ใช่มันจะคุ้นเคย
ต้อง ต้องเอาเพื่อนร่วมงานหรืออะไรก็ได้
แสดงว่า เหตุเกิดที่ตับ
ครับอาจารย์
สองเหตุเกิดที่ความร้อนระบบภายในมันเยอะ
อืมครับ
นะแต่ตอนนี้มีวันหนึ่งพอปัสสาวะออกมาปรากฏว่าสีมันใส
อืม
โอ้สงสัยเรากินน้ำเยอะ
ครับ
หรือไม่เอ๊ะเราไม่ได้กินน้ำเยอะแต่ทำไมมันใสได้
ดีได้ครับอาจารย์
อ่ะ คราวนี้ก็ต้องมาดูแล้วครับว่า ถ้าเผื่อสีใสเมื่อไหร่ดูสิว่าปวดหลังด้วยไหม
ปวดหลังไหม
ปวดหลังตรงไหนปวดหลังตรงก้นกบ
ช่วงก้นกบ
ช่วงก้นกบมันอยู่ตรงไหน
โอ้โห
ตรงสะโพก
ครับอาจารย์
นะ ถ้าเผื่อปวดคือตำแหน่งที่ตั้งของไตไตมันมีสองข้างอยู่ซ้ายข้างอยู่ขวาข้างหนึ่ง
ใช่ครับ
ถ้าเผื่อว่าไตมันพังเมื่อไหร่มันก็จะปวดซ้ายปวดขวาปวดตรงที่ไตตั้งอยู่คือตรงก้นกบ
ครับ
นะ ปัสสาวะมันทำไมมันถึงใสได้เพราะมันไม่ทำงานครับ
อืม
ก็คือเราทานน้ำเข้าไปเราดื่มน้ำเข้าไป
ครับ
น้ำมันใสมันก็ออกมาใส
อืม
ๆถ้าปัสสาวะใสจงไปดูที่ไต
ครับอาจารย์
อ่ะเมื่อวานเราพูดถึงค้างไว้ตรงนี้อ่าไม่ใช่สัปดาห์ที่แล้วเราพูดค้างไว้ตรงนี้ต่ออีกสองสีครับ
ครับ ใช่ครับ
ถ้าปรากฏว่า <coughs> ปัสสาวะออกมาแล้วเอ๊ะทำไมมันเหลืองนะแต่มันไม่เหลืองใส
สีขุ่น เหลืองแล้ว อ้าว แล้วเหลืองไงครับอาจารย์
มันดานกลายเป็นเหลืองขุ่น
ว้า
สองอันครับ
เหลืองขุ่นด้วย
เหลืองออกขุ่นครับ
ใคร
สองอันครับ
ครับผม
หนึ่งเบาหวานครับ สองไขมันสูงครับ
ในเส้นเลือดเนี่ยนะครับ
ในโลหิตเนี่ย
ในโลหิตเนี่ยนะครับ
ก็มันก็เป็นอาการทางน้ำเหมือนกัน
แปลว่าเป็น เป็นการขับที่มันไม่สามารถมีการดึงกลับไปใช้งานได้นะฮะ
ใช่มันจึงออกมาขุ่น ก็คือว่ามันตัวกรองมันตัวกรองตัวกรองมันเสีย
โอ้ เสีย ครับ
หรือไม่ก็มันมันมีตะกันก็คือสิ่งสกปรกเจืออยู่ใน
ในปัสสาวะ
ในน้ำทั้งร่างกายเยอะ
ใช่ครับ
จนกระทั่งมันกรองมันก็กรองได้ไม่หมดมันออกมาเป็นสีขุ่นๆก็คือเบาหวาน
อืม ครับ
ก็คือ
ไขมัน
ไขมัน
ที่ออกมา
ถ้าปัสสาวะออกมาสี เหลืองขุ่น
ครับ
สุดท้ายปรากฏวันนี้ ยุ่งละสีอันเนี้ยสีเนี้ย
สีอะไรครับอาจารย์
สีมันออกแดงแดง
ว้า แดง แดงเหมือนฝาง สีเหลืองฝาง
สีออกแดงเหมือนฝางมันคืออะไรยาอุทัยแต่มันก็ต้องไม่ไม่ต้องแดงขนาดนั้นมันจะเหลืองเจือแดง
ครับ เหลืองเจแดง
ถ้าสีออกมาเหลืองเจือแดงเมื่อไหร่นะแสดงว่าเกิดอาการเจ๊งภายในเกิดอาการอักเสบภายในขึ้นที่ใดที่หนึ่งในอวัยวะน้อยใหญ่เป็นเรื่องละครับ
ใช่ครับ ใช่ครับทีนี้
ถ้าเผื่อมันเหลืองออกแดงเมื่อไหร่
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าเผื่อเราสังเกตจากสีปัสสาวะ
ครับ
เราก็สามารถที่จะตรวจร่างกายเราเบื้องต้นได้เป็นความ
รู้เบื้องต้น
ความรู้
ครับผม
พื้นฐานเลยความรู้เบื้องต้นที่เขาทำมาแต่โบราณเลยคนโบราณเนี่ยเขาดูจากอุจจาระจากปัสสาวะเอา
ใช่ครับอาจารย์ ครับ
เพราะเขาไม่มีเครื่องตรวจมันก็ต้องดูสิ่งออกจากร่างกาย
อืม
อุจจาระมันจะมีอยู่สี่สี
ครับ
จำง่ายๆเลยครับ
ดำแดงขาวเขียว
ดำแดงขาวเขียว
ดินน้ำลมไฟครับ
ดินน้ำลมไฟดำแดงขาวเขียวถ้าเผื่อสีดำเมื่อไหร่แสดงว่าอวัยวะน้อยใหญ่ข้างในมีปัญหา
ครับ
สีดำแดงเมื่อไหร่แสดงว่าระบบธาตุน้ำในร่างกายมันไม่ปกติ
ครับ ถ้าสีขาว
ขาวเมื่อไหร่ธาตุลมในร่างกายไม่ปกติ
ธาตุลม
เขียวเมื่อไหร่ระบบความร้อนในร่างกายไม่ปกติ
ธาตุไฟ ครับ
จึงอุจจาระมาเป็นสีดำแดงขาวเขียวไม่เหลือง
อืม ครับอาจารย์
ถ้าเผื่อปัสสาวะมันมีสีอะไรบ้าง
ก็มี
สีเหลือง
เหลือง
สีเหลืองนี่คือเหลืองแก่นะ
เหลืองแก่ เหลืองเข้ม
ใส ขุ่น
เหลืองขุ่น
แดง
แดงครับ
สี่สี
นี่คือสีที่
อันนี้
เจ๊งนะครับ
เราสามารถที่จะตรวจอาการเจ็บป่วยเบื้องต้นได้มันเกิดจากดินน้ำลมหรือไฟ
ครับอาจารย์
แล้วมันจะแก้ยังไงคราวนี้
ทีนี้วิธีการดูแล
อ่ะเราจะดูแลยังไงเออพูดกันมานานลืมครับ
ครับ
ถ้าใครมีปัญหาจะถามไงอ่ะ
ถามเราโทรโทรไปปรึกษา
ลืมบอกครับโทรไปที่ศูนย์สองครับ
ศูนย์สองเก้าสามสาม เก้าศูนย์สี่แปด ครับ กดหนึ่ง
อ่า
โทรได้
อีกครั้งหนึ่ง
ศูนย์สอง เก้าสามสาม เก้าศูนย์สี่แปด กดหนึ่งนะครับ
กดหนึ่งนะครับโทรได้เวลา
ตั้งแต่เก้านาฬิกาเลยครับเนี่ยตอนนี้จนถึง
ถึงสิบหกนาฬิกา
สิบหกนาฬิกาทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะครับ
เสาร์อาทิตย์
ปิดครับ
นอนอยู่บ้าน
ครับผม
โทรได้จันทร์ถึงศุกร์นะครับตอนนี้อ้าวมาว่ากันต่อถ้าเผื่อเราตรวจพบแล้วนะเอ๊ะทำไมอุจจาระฉันเป็นสีนี้เอ๊ะทำไมน้ำปัสสาวะฉันเป็นสีนี้แล้วจะทำยังไงล่ะ
ครับ ครับอาจารย์
ก่อนอื่นเราจะรู้เลย ว่าเหตุมันเกิดแต่
เกิดแต่แต่ธาตุไหน
ดินน้ำเออเกิดจากธาตุไหนดินน้ำลมหรือไฟ
ลมไฟ ครับ
จะแก้ยังไงถ้าเผื่ออุจจาระออกมาสีดำเมื่อไหร่
ครับ
ถ้าเผื่อปัสสาวะออกมาสี
อะไร
แดงเมื่อไหร่
แดงเมื่อไหร่ครับ
แสดงว่าเกิดการอักเสบเกิดความผิดปกติขึ้นในอวัยวะน้อยใหญ่
จากอวัยวะ ใช่ครับ
คราวนี้ก็ต้องดูและมีอาการอะไรร่วม
ครับผม
เช่น ถ้าเผื่อช่วงนั้นเป็นกรดไหลย้อน
ว่า โรคยอดฮิตเลยนะครับอาจารย์
ถ้าเผื่อช่วงนั้นเป็นกรดไหลย้อน โรคกรดไหลย้อนเกิดจากธาตุน้ำเป็นเหตุ
น้ำก็ทำ
ก็คือน้ำดีน้ำย่อย
ที่มันตีล้นขึ้นมานะครับ
อ่าที่มันตีล้นขึ้นมาช่วงนั้นอุจจาระ สีมันจะออก
ครับ
สีมันถ้าเผื่อมันอาการมันหนักๆนะ
ออก อักเสบด้วย
สีมันจะออกดำแดงขาวเขียวสีมันจะออกขาว
เป็นลมกระทำใช่ไหมครับอาจารย์
ๆนะแล้วมันมีอาการอักเสบปัสสาวะจะออกเหลืองเข้มๆออกแดง
อืม
ถ้าเผื่อสองอาการนี้เราเราเป็นโรคกรดไหลย้อนอยู่แล้วแล้วสองอาการนี้เกิดขึ้นเมื่อใดนะแสดงว่าช่วงนี้เป็นหนัก
ครับ ครับผม
เป็นหนักต้องพบแพทย์แล้ว
อืม
จะแผนไหนก็แล้วแต่ไปหมดไปได้หมด
ครับ
ถ้าเผื่อวันหนึ่งวันใดปรากฏว่าปัสสาวะออกมาแล้ว มันร้อนมาก
ร้อนมาก
หรืออุจจาระออกมาสี เหลืองเจือเขียว
ว่า
หรือ ปัสสาวะออกมาสีเหลืองเข้ม
ครับอาจารย์
แสดงว่าช่วงนี้ระบบความร้อนในร่างกายนั้นผิดปกติ
ครับ
พอกำลังจะเป็นไข้
กำลังจะเป็นไข้ ไม่
กำลังจะเป็นไข้หรือความไข้กำลังจะถามหา
ไม่ หรืออาการคลายได้ไหมครับอาจารย์ คลาย อาการไข้มันคลายแล้วยังแต่ยังค้างอยู่เหมือนไข้ลมปลายไข้ลักษณะนี้
อ๋ออ่าได้ก็คือมันแต่มันก็ยังมีไข้อยู่
เหมือนกัน ยังมีไข้อยู่นะครับ
ใช่มันยังมีไข้อยู่เพราะฉะนั้นมันก็จะบอกเราได้กำลังจะไม่สบายแล้วนะ
อืม
คนเราเนี่ยโรคหวัด
ครับ
เป็นมากนะช่วงนี้คนกำลังจะเป็นโรคหวัดกันเยอะนะจริงๆโรคหวัดผมสังเกตอย่างเลยนะ
โอ้กำลัง ช่วงรอยต่อเลยครับอาจารย์
เดี๋ยวนี้เป็นกันทั้งปี
ไม่ไม่คือคืออย่างนี้อาจารย์ครับมันมันมันต้องมีเหตุ ผมว่า
อืม
ที่เราคุยเรื่องระบบน้ำเนี่ยเสมหะเสมหังของอาจารย์
อืมอืม
ถ้ามามองในมุมมองของทางวิทยาศาสตร์หรือแผนปัจจุบันมันก็คืออาการ
อืม
โรคพูดง่ายเหมือนพอผมนึกถึงจะมีโรคหนึ่งโรคภูมิแพ้
อืม
อาจารย์คิดว่ามันจะเกี่ยวข้องยังไงไหมครับกับแผนแผนไทย
โอ้ยมันเกี่ยวตรงๆแล้วมันเกี่ยวกับระบบเสมหะทั้งสิ้น
ภูมิแพ้นะครับ
ไอ้โรคภูมิแพ้แพ้ภูมิเนี่ยมันเกี่ยวกับระบบเสมหะทั้งสิ้นแล้วส่วนใหญ่เวลาภูมิแพ้แพ้ภูมิเราจะนึกแต่เรื่องเดียว
อ๋อ ครับ
แพ้อากาศ
อืมแพ้อากาศ
ภูมิแพ้มันแพ้ได้หลายอย่างนะ มันแพ้ภายในก็ได้
โอ้
มันแพ้ภายนอกก็ได้
ว้า
ถ้าเผื่อภูมิแพ้ภายในแผนไทยเรียกว่าถ้าเผื่อโรคภายในเราเรียกว่าอัน
อันตะโรโค
อันตะ อันตะโรโคแสดงว่าเป็นโรคที่เกิดจากภายใน
เป็นโรคที่เกิดจากภายใน ใช่ครับ
เช่นเป็นภูมิแพ้
แพ้หวัด
หวัดเป็นเจ็บคอไอเสมหะน้ำมูก
ภูมิแพ้อาคออากาศ อืมครับ
อย่างนี้เนี่ยอันตะโรโค
อืม
แต่ภูมิแพ้อีกชนิดหนึ่งเราเรียกภูมิแพ้ภายนอกเรียก
คือ เช่นเช่นอะไรครับอาจารย์ภูมิแพ้ภายนอก
ผด
อ๋อ
ผื่น มันขึ้น
ก็แต่โบราณเรียก
ลมพิษ
ครับผมลมพิษเหมือนกันอาการแพ้อักเสบ
อ่าแต่โบราณเรียกมหิทธา
พระพระหิพระหิทธโลโค
พระหิทธาโรโคก็คือภูมิแพ้ที่โรคภายนอก
พระหิทธาโลโค ที่เกิดจากผิวหนัง เช่นอาการ
อยู่ที่ผิวหนังอ่ะ
โรคไม่ว่าเป็นผดผื่นเรื้อนกาก
พระหิทธาโรโค คือคนโบราณเขาเป็นเขาถึงแบ่งออกมาเป็นเนี่ย
อ๋อ
อันตะโลโคพระหิทธาโลโคภายในกับภายนอก
อืม ครับผม
อ่ะ แล้วคนเดี๋ยวนี้มันเป็นภูมิแพ้กันเยอะ
อ้าวใช่ครับ
โดยเฉพาะเด็กสมัยนี้
มันเกิดจากในแผนปัจจุบันอาจจะเกิดจากยกมาจากพ่อแม่ มีทุนเดิมให้อยู่แล้วเป็นกรรมพันธุ์หรือเปล่าครับอาจารย์
อ่ะเกิดขึ้นได้หลายเหตุ
อืม
อันที่หนึ่งเนี่ยหมอไทยเขาบอกไอ้ภูมิแพ้นี่มันเกิดจาก
ดี เอ็นเอ
ชาติสัมพันธ์ตระกูล
โอ้โหงงครับอาจารย์
งงเลยนะชาติสัมพันธ์ตระกูลอันนี้หมอไทยเขาเรียกกัน
ชาติสัมพันธ์ตระกูล
ถ้าเผื่อเดี๋ยวนี้เขาเรียกกันชาติสัมพันธ์ตระกูล
ชาติสัมพันธกูล
ถ้าเผื่อเดี๋ยวนี้เขาเรียกว่าโรคจากกรรมพันธุ์
โอ้โถ
ก็คือพ่อเป็นแม่เป็นปู่ย่าตาทวดเป็นโรคภูมิแพ้อยู่ตัวเองก็เลยเป็นภูมิแพ้ตาม
เป็นมาแล้ว ซึ่งซึ่งลักษณะอาการพวกนี้ก็คืออย่างที่อาจารย์เคยเคยเคยกล่าวไว้หลายๆเทปแล้ว
ครับ
ยิ่งบ้านไหนมีทุนเดิมพ่อหรือแม่เป็นลูกยิ่งมีเยอะเท่าไหร่
อ่ะ อ่าถ้าเผื่อต้นฉบับเป็นสำเนาไม่รอด
ครับและ
ยังไงก็เป็นแน่นอน
ยิ่งคนสุดท้องนี่เต็มเต็มเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์
แต่ชื่อดีเนาะชาติสัมพันธ์ตระกูล
ครับ โอ้โหมันก็ต้องผูกพันอยู่แล้วครับอาจารย์
ใช่ครับ อันที่หนึ่งเนี่ยเหตุของภูมิแพ้ไม่ว่าจะเป็นภายในหรือภายนอกเกิดจากชาติสัมพันธ์ตระกูลก็คือจากกรรมพันธุ์
ครับ ครับ
สอง เกิดจากพ่อเกิด
อะไร เพราะเกิดจากเกิดอ้าว
เกิดจากพ่อเกิดเพราะเวลาเกิดมันไปตรงกับธาตุน้ำพอดี
อ๋อนี่คือคือพูดธาตุกำเนิด
ธาตุกำเนิดธาตุกำเนิดย้อนไปดูไหน
จุติ
วันที่ปฏิสนธิ
อืม
เวลาแผนไทยเขาจะดูนะว่าธาตุกำเนิดตกที่อะไรนะเขาไม่ดูวันที่ออกมาจากท้องพ่อท้องแม่นะ
ครับ
พอถึงออกจากท้องพ่อท้องแม่นะเดี๋ยวนี้มันผ่าท้องได้อะ
อ๋อครับ
แล้วคนเดี๋ยวนี้กลัวเจ็บผ่าท้องกันออกประจำอะแล้วมันจะไปดูยังไงอะเพราะในเมื่อเมื่อไม่ได้เกิดตามตามธรรมชาติ
อืม ครับ
เกิดตามเวลามนุษย์กำหนดเราจะไม่ดูตรงนั้น
อืมครับอาจารย์
เช่นเราก็จะดูว่าตอนที่เขาผ่าคลอดออกมาเนี่ย แม่เขาเนี่ยท้องมากี่เดือนถึงโดนผ่า
อืม
โดนแม่โดนผ่าท้องตอนกี่เดือนเช่นถ้าเผื่อโดนผ่าตอนแปดเดือน
ครับ
เขาก็จะนับย้อนหลังกลับไปแปดเดือน
ย้อนกลับไปแปดเดือน
ไปแปดเดือนมันตกเดือนไหนอ่ะ
จากวันที่คลอด อืมครับ
แสดงว่าเดือนนั้นเนี่ยเราจะนับที่เดือนนั้นเป็นวันที่
จุติ
คุณพ่อคุณแม่เขามีปฏิสัมพันธ์กัน
อืมครับ
แล้วเกิดมาเป็นตัวเขาเราจะไปนับธาตุที่ธาตุเกิดที่ตรงนั้นนะเดี๋ยวนี้เราไม่ได้ไปดูธาตุเมื่อคลอดออกมาแล้วนะเพราะว่ามันเกิดโดยวิทยาศาสตร์ทั้งนั้น
อืมครับอาจารย์ วันเกิดอ๋อไม่ใช่ ครับ
ใช่ไหมแต่ไอ้ตรงนี้ไม่มีเคลื่อน
อืม
เป๊ะ
แต่เพียงแค่ว่าให้รู้กำหนดว่ากำหนดเกิดที่แท้จริงกี่เดือนกันแน่
ใช่
ใช่ครับแต่ละคนไม่เหมือนกัน
ถ้าตกออกทางธาตุน้ำเมื่อไหร่ก็จะป่วยด้วยโรคน้ำเยอะ
ระบบทางที่เราพูดกันตั้งแต่เมื่อเทปที่แล้วต่าง
ภูมิแพ้อะไรอย่างเงี้ยไม่รอดนะเขาเรียกเกิดตามธาตุ
ๆครับ
หนึ่งเกิดจากชาติสัมพันธ์ตระกูลสองเกิดจากธาตุสามเกิดจากสิ่งแวดล้อม
แวดล้อมเช่น อาหารได้ไหมครับอาจารย์
เอาง่ายๆเลย
ทุกๆอย่าง
อย่างที่ผมพูดไปอยู่เสมอเนี่ยพูดกันในรายการหลายครั้งแล้วเนี่ย
ในในนี้ก็มีครับอาจารย์
อยู่ในห้องแอร์
<laughs>
ตื่นในห้องแอร์
ขับรถ
ทำงานในห้องแอร์ขับรถติดแอร์กินอาหารก็ในห้องแอร์ทุกอย่างในห้องแอร์หมดนั่นแหละครับ
ขับรถในห้องครับผม ขนาดออกกำลังกายยังในห้องแอร์เลยครับอาจารย์
เออตลกไหม
<laughs>
เดี๋ยวนี้ฟิตเนสอยู่ในห้องแอร์
ต้อง
ผิดครับ
ไม่ได้ครับ <laughs> ไม่ได้อาจารย์ร้อน
แล้ว คุณจะไปยกเวท คุณจะได้กล้ามใหญ่แถมด้วยโรคภูมิแพ้ครับ
<laughs> อ้าวแล้วจะไปออกกำลังกายเพื่ออะไรครับ
นั่นก็จะนั่นน่ะสิผมก็ยังงงอยู่คือคุณอยู่ในสถานที่ปิด
ใช่ครับ
คุณแล้วคุณไปออกกำลังกายในฟิตเนสที่เป็นสถานที่ปิดในห้องปรับอากาศ
โอ้แล้วมันเป็นจุดเดียวที่ในผมว่า
มันเป็นแหล่งลมอ๋อ
เขาเขาช่วยเนี่ยครับ
คุณไปออกกำลังกายทำไมในเมื่อคุณไปออกกำลังกายในแหล่งชุมนุมเชื้อโรค
มันมันเป็นมันเล็กอย่างหนึ่งคือมันเป็นจุดเริ่มต้นของความปิดตะเลยนะ
ก็คืออะไร
<laughs> เพราะเพราะการออกกำลังกายมันคือการคลายความร้อนออกมา
อ่าใช่เดี๋ยว
แต่อยู่ในที่อากาศเดี๋ยวเขาเดี๋ยวเดี๋ยวพบกันช่วงหน้าดีกว่า
เวลาหมดหมดเวลา เดี๋ยว ช่วงหน้าเรามาคุยกันต่อสักครู่นะครับ
<laughs> ครับ